แสนรู้นะคะ น้องพิตตี้นะคะ น้องพิตตี้มามามา นะคะ กับน้องป่องแป้งนะคะ น้องเรียกเร็ว มามามา มาเร็วเร็ว มานี่มานี่ <laughs> มานี่มานี่น้องเรียกน้องเรียก
มานี่
มานี่มานี่
มา
<laughs> มาเร็วเร็ว มาแล้ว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 น้องมาแล้ว น้องเดินเข้าไป มาแล้วมาแล้ว เนี่ยความสัมพันธ์เนาะค่ะ เด็กน้อยเนาะค่ะ น้องปองแป้งกับน้องพิตตี้นะงัวน้อยผู้น่ารักค่ะเดี๋ยวอันนี้ใส่กันอยู่ นะคะ มาแล้วมาแล้ว นั่นนั่น พิตตี้พิตตี้นะคะ พิตตี้มาแล้ว พิตตี้ทักทายกับปอมแป้งปองแป้งนั่นเออใช่นั่นนะ น้องปองแป้งถามดิถามพิตตี้ดิพิตตี้เรียกพิตตี้ดิ
มา
เออมามา น้องปองแป้งนะคะ กับพิตตี้นะคะงัวน้อยพิตตี้นะคะ มานี่มานี่ มานี่ ความผูกพันนะเพิ่นเว้านำกันทักทายนำกันคู่มือนะคะ น้องไม่เข้าไปนะ เพิ่นสิเว้านำกันคู่มือเนาะค่ะเพิ่นเด้อค่ะความผูกพัน มามามา
เอ้ย
<laughs>
ดูดิ
ดูสิจะเออเดี๋ยว ดูสินะ จ๊ะเอ จ๊ะเอพูดสิ จ๊ะเอ สิถามกันเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะว่าซั่น นะคะ
มา
มา